โอ้ย มันจากลานนี่คันหนึ่งนี่
โอ้มันหมุนข้างหลังแล้วเด้นี่
เฮ้ยมันยังใบพัดลมมันยังทำงานอยู่อ่ะ โอ้นี่วิ่งตามตูดรถตัดอ้อยครับ รอข้างหน้ารอหน่อยนิดเดียวเนาะ <laughs> รอข้างหลังนี่บอกไงเลย อุ้ยแต่มันเปิดพัดลมวิ่งอะเนาะ เรียกว่าใส่พลังงานลมบ่ <laughs> นี่ครับวิ่งตามตูดรถตัดอ้อยครับ
อาสอง
นำทุกท่านเข้าสู่ช่องล็อกกี้อินดี้ครับผมสายจวดครับพี่น้อง นี่ อันนี้ วิ่งตามตูดรถตัดอ้อยจักลานเสียขั้นหนึ่ง
จาก
เอาที่ว่าเสียเคยไปถามมันอันร้านนั้นอยู่นั่นเด้อ
ไปไปก่อนมาเลย
ฮะให้เฮาไปก่อนบ่ เอาจังไดน้อ
เนี่ยติดสายไฟ
โอ้ โอ้ยกป่องลง ป่องนี่คนขับนี่ถือว่า ต้องใส่ระบบประสาทหลายเลยนี่เนาะ
อ๋อตอนมันตัดมันเอียงตัวนี้มานี่เหรอ
เออมันหมุนได้ซ้ายขวาเลย หมุนได้แบบ แบบครึ่งวงกลมอ่ะ อ๋อ
ตัวนี้บ่ตัวที่อ้อยออก
พัดลม ตัวไอ้นี่เนี่ยตัวที่มีไอ้บางฝุ่นน่ะ ตัวนี้เป็นใบอ้อยเป้าใบอ้อยออกดูดใบอ้อยออกคล้ายๆคือจังรถเกี่ยวเลย
อ๋อ
ตัวปองพัดลมดูดเฟี้ยงสินะตัวนี้ปองพัดลมดูดใบอ้อยใบอ้อยสิออกสองหม่องปองนู่นกับปองนี่ ที่ผมไปยืนทายเบิ่ง อันนี้เขาย้าย ย้ายไปตัดป่าใหม่ครับไม่รู้ไปตัดที่ไหนครับ นี่ดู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 มันหมุนหางได้ครับแกว่งหางได้ด้วย <laughs> อืม หางมันจะไป
ตันมาแล้ว
ซ้ายไปกว่า อืม ต้อง ต้องย่อมทุ่มทุนซื้ออีหลีครับนี่รถอ้อยนี่ รถตัดนี่โอ้ยวันนี้ว่าแกงหางไปแล้วนั่น หางไปอยู่ฝั่งขวามือแล้ววันนี้ นี่
โอ้เป็นที่ขาดซ่อมเนาะ
โอ้ แต่ไม่มีเวลามีปัญหามานะสายทุนสาย นำหาสายแตกสายหัวนี่ปิดร้านหนึ่งวันจ้า นี่จะพากันไปแปลงตัวตาไก่ครับ วิ่งตามตูดรถอ้อย รถตัดอ้อยไม่ใช่รถอ้อยเนาะโอ้ยว่าวผิด อ้าตัว
โอ้
กับปีหนึ่งนี่
ละลายอะไรแบบนี้
ปีหนึ่งนี่ก็มีช่วงเดียวครับช่วงตัดอ้อย ก็คือช่วง อ่าหลังปีใหม่นี่แหละครับ ตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือน มีนานะครับเขาจะตัดอ้อยกัน ประมาณ มีนาเมษานี่ก็เริ่มหยุดตัดแล้วอ้อยเริ่มหมดให้ตัดแล้ว อยากหูว่าเขาเจ้า
เอ๊ะแปลงนั้นนึกว่าตัดทั้งหมดเนาะ
เออผมนึกว่าตัดหมดนะหรือว่าเอาไว้ก่อนบ่คือ แล้วก็ไปไป ลงแปลงอื่นก่อน ตัดไรเท่าไหร่วะเนาะอยากหูเอื้อนเนี่ยว่าเขาตัดกันไรเท่าไหร่อู้ดูพัดลมมันเป่า จนต้นมะม่วงกระดิกหมดเลยเว้ย นี่ วันนี้ผมไปถ่ายให้ดูแล้วนะครับ รถตัดอ้อยวันนี้
เลยโบสถ์แล้วก็เลี้ยว
มันตรงไปพุ่นแล้ว โอ้ คูยาวเลยพี่น้องวานตะห้างนกครับที่ไหนได้ใบอ้อย อืม บ่รู้ สิไปไสครับ เลียนน้ำกลนไปนี่แหละ ส่วนสิฮอดถนนใหญ่เนาะ ตอนนี้นี่บ้านกรวดนี่ ดงป่าอ้อยเลยเนาะ ผลผลิตยางพารากับอ้อยนี่ออกจากบ้านกรวดนี่เต็มเลยครับ โซนอำเภอบ้านกรวดปลูกอ้อยเยอะมากกับยางพารา ออกสู่ถนนใหญ่ครับโอ้ <laughs> มุดไปอยู่มันค่ายอ้อยใช่เลยใบพัดมันยังหมุนอยู่เลยครับนั่นพับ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 ข้าเจ้าสิไปจัดไปเกี่ยวทางไหนพวกครับ รถตัดอ้อยครับพี่น้อง นี่ครับ เราก็รีบ แต่เราก็ติด รถตัดอ้อยนี่ครับ นี่ เราแซงครับโอ้ข้าเจ้าจะไปตัดไซเบอร์ นี่ โอ้เครื่องยังใหญ่ดิ ไปแล้ว ครับ โอ้แล้วรถบ้านเคลื่อนที่ก็จะไหมแน่นอนขนาดไหน เดี๋ยวผมให้ดูรถรถบ้านเขาครับรถบ้านเขา ลากโดยคูโบต้า เอ็ม พันครับ พี่ชาติวะ <laughs> นี่ครับรถบ้านเขา ชาติเจริญทรัพย์ เอาไปเอามากกันลงใส่ไอ้ <laughs> คำบอกเอกลักษณ์ของเราเลยสวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> เอ้ย หล่อเลี่ยนแล้วดีไรเอาไปเอามากันเลยได้บอกน้ำเล่าไปเลยครับ มาที่ร้านประเสริฐครับมา ดูว่าจะแปลงได้ไหม ตัวล็อกตาไก่ เจ้า อ่า วาเลนไทน์ครับ สายมันรั่วสายมันแตก ฮะ
เรา อ่า ตัวนี้จากสายใหม่ แต่ต้องหาหัวมาใส่ตรงนี้เชือกออกเชือก มีไหมหัวไหม หัวไหนที่เสียบหมุนเข้าตัวนี้ได้
หาเกี่ยวเกี่ยวละเอียดใส่กันนะเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ก็จะห้าโมงแล้วครับต้องรีบ <laughs> เดี๋ยวร้านปิด อืม อ่ะ เสียตินจะเข้าไปคุยพูดคุยกัน อยู่ที่ร้านประเสริฐครับ เพิ่นปิดหาโมงหาโมงครึ่งเนี่ยเนาะ หาโมงครึ่ง อืม อันนี้สาย สายดำหรือสายเกียร์นี่
สายเกียร์ค่ะ
สายเกียร์โอ้นี่ไฟ แอล อี ดี มากครับดวงเท่าไหร่จังสิ
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทเออว่ะ เป็นสิบสองโวลต์หรือยี่สิบสี่นี่ เพื่อผมใช้กี่โวลต์วะ
สองสี่ใช่ไหมคะ
อันนี้สิบสองหรือยี่สิบสี่ แต่ทั้งสองอย่างมันบ่ ร้อยยี่สิบบาท เอาไปติดก็น่าจากอันนึง เพราะว่าตัวของมันขาด นี่ครับผมจะเอาไปติด เป็นไฟถอยครับไฟส่องสว่างตอนถอยรถตอนกลางคืน นะมันลำบากครับ มันมองไม่ค่อยชัดเดี๋ยวจะเอานี่ไปติดนะครับ นี่จะไปเปลี่ยน เปลี่ยนไอ้นั่นออกเลย อันละร้อยยี่สิบบาทสองดวงก็
รอบเดียว
เอาเอามันบ่คือกันบ่
ร้อย ร้อยแปดสิบ
ฮะ
ตัวนี้ร้อยแปด
บ่นี่สิเบิ่งโอ้ตัวนี้มันเป็นแบบสองแบบ
เล็กกับใหญ่
มันติดหมดอยู่บ่ บ่เอาสิเอาแค่แบบสองสายเพราะเดินไฟมาไว้แค่สองสาย บ่เอาสามเพื่อ นี่นี่นี่ ตัวไหนมันทนกว่ากันวะอันนี้มันสิ
อันเนี้ย
อันนั้นร้อยแปดสิบบาทเพิ่นไว้เนาะ บ่สิเอาตัวนี้ไปลองเบิ่งมันสิมันสิอยู่ได้ทนบ่ตัวนี้ อืม นี่ครับคันผมถามแม่ค้าว่าทนบ่เราก็สิว่าทน เพราะว่าเราเป็นแม่ค้าเราสิขายของ ผมเป็นผู้ซื้อเราก็ต้องอยากขายให้ผมเนาะ
จ้ะ
เออมันมันเป็นสัจธรรม
มันมีตัวเล็กตัวใหญ่นะ
บ่
มีตัวใหญ่
ว่าแล้วอย่ามาอย่ามาเห็นไหม เถ้าแก่ชวนมาเสียตังค์เลยนี่ซื้อไฟไปใส่ เจ้าอินดี้ครับ ไฟ ไฟส่องสว่างเวลาถอยกลางคืนแล้วมันลำบากมันมองไม่ถนัดครับ ก็เลยจะซื้อไฟไปใส่ นี่ ถ้ามาก็นี่แหละเสียเงินโหลดพี่น้องถ้ามาก็เลย สวัสดีครับพี่ โอ้ไปเจอเจอคนดังครับ นี่ฮะ นี่ มาเจอตัวคนดังแบบไม่คาดฝัน โอ้ นี่ติดสายด้วยเลยดูดูดิสวัสดีพี่ชาติ
สวัสดีครับ
นี่มาซื้ออะไรแม่โค
เอานี่ตัวไหน
ไอ ตัวสายไหลกลับพี่
อ๋อ
ไอตัวสายสายแข็งอะนะ ไอที่เป็นเหมือนตาไก่นะ นั่นแหละมัน มันแตก ไปไหนเนี่ย
เติมตังค์ซื้อหัวอาหารเลี้ยงปลา
โอ้ซื้อมาอะไรปลาโอ้นึกว่าซื้ออาหารเลี้ยงลูกน้อง <laughs> นี่ครับใครใครที่ถามผมถามคนถามผมเยอะมากนะ เอฟ ซี อ่ะถามว่า อยู่ใกล้ชาติเจริญทรัพย์ไหมวันนี้นี่อยู่ใกล้ๆเลยครับอยู่ข้างๆเลยวันนี้ วิ่งแต่ผ่านหน้าบ้านแกไม่ค่อยเจอตัวหรอกครับหายากคนคนนี้ครับ นี่ ไปไหนต่อดิพี่
ไป ซื้อหัวอาหาร
ซื้อหัวอาหารเสร็จแล้วเข้าบ้านหรือว่าไปไหน
ไปเข้าบ่อปลาเลี้ยงปลา
เข้าบ่อปลาเลยเลี้ยงปลา
สองหมื่นตัว
สองหมื่นเลยเหรอโอ้ขุดสระใหญ่เลย
สามไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งอ๋อทำเป็นบ่อใหญ่ไปเลยใช่ไหม สองหมื่นตัวอู้พี่น้องถ้ามันโตใหญ่นี่บุ้ย นี่ลงปลาอะไรปลานิลหรือปลาอะไร ห้าหมื่น
ห้าห้าเดือน
พอห้าเดือนแล้วโอ
ปลานิลแปลงเพศกับปลากดเหลือง
้ โอ
ลองลองดูล้องซื้อลองเสริมอีกหน่อย
อืมครับไปแล้วครับพี่ชาติเจริญทรัพย์ครับผม นี่ นี่ อ่ะ วันนี้เจอตัวชาติเจริญทรัพย์โดยบังเอิญครับพี่น้องโอ้สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมชาติเจริญทรัพย์ครับ <laughs> อันนี้ก็เป็น เอกลักษณ์ของแกครับวันนี้เอา ตาไก่มาดูสวัสดี
ห้ามลอกเลียนแบบ
เออมันเป็นเอกลักษณ์เขาไปแล้วชาติอ่ะ
ชาติเจริญทรัพย์นะครับนั่น
เออ สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมชาติเจริญทรัพย์ครับ <laughs> ใครหลายๆคน เปิดหัวมานี่จะจะรู้เลยว่านี่คือสัญลักษณ์ของพี่ชาติ อันนี้ก็มา มาทำอ่าสาย
ครับก็ต่อไอ้หัวสาย
ไหลกะ สายไหลกลับฮะ ให้เราเท่าแก่ใช่ไหม มากันเสร็จครับ นี่ครับเอามาตาไก่มาเชื่อมที่ อู่พิเศษครับ นะครับอู่ประเสริฐกันช่าง นี่แหละเดี๋ยวให้ช่างเอา ไอ้นี่ให้ครับเชื่อมให้ นะครับหมอประจำรถ ตอนนี้ก็วัดวัดแท่นเจาะต้องเจาะทะลวง เจาะทะลุ นะครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับพี่น้องครับ